เป็นตาแซ่บครับพี่น้องตัวใหญ่ๆ <laughs> ย่างปลาขาวครับบั้ง บั้งที่ที่ครับเป็นปลาขาวเนี่ยนะเวลาเฮาย่าง ก้างที่แทรกเนื้อเนี่ยมันสิได้เป็นท่อนน้อยๆเล็กๆลงนะครับมันก็บ่บ่ติดคอครับ ปลาย่างครับ ย่างปลาให้สุกนะครับย่างไปเรื่อยๆนะครับ คันย่างสุกแล้วผมว่าจะเอาไป ตำเป็นน้ำพริกครับเป็นปลาย่างแห้ง นะเดี๋ยวย่างไปเรื่อยๆครับค่อยๆเฮ็ดไปไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆ ค่อยพลิกไปนำ เออจ้ะ ให้แห้งๆครับเดี๋ยวไปไปตำเป็นปลาผง ปลาขาวนี่ก็แซ่บคือกันครับ อ่าเฮาตำเป็นปลาผงเอาไปเฮ็ดน้ำพริกกินครับ อันนี้เป็นปลาที่ เอามาจากในสาครับปลาแบบปล่อยธรรมชาติในสาเขานั่นแหละนะครับ ให้อาหารบ้างบ่ให้อาหารบ้างให้ ให้ผักให้มีครับ ให้เขากินครับในสระปล่อยไว้ธรรมชาติตัวใหญ่กันครับ ตัวใหญ่ปลาขาว เป็นไอ้ เนื้อเขาเนี่ยย่างมากเลยครับเนี่ยอ้วนนะอ้วนดี เขาเจ้าเลี้ยงแบบว่าธรรมชาติเลย ค้างไว้ผมจะเอาไปเฮ็ดน้ำพริก ป่นปลาป่นครับ ลองเฮ็ดเบิ่งครับนะเนื้อปลาแบบนี้คือสิแซ่บอยู่ดอกเนื้อหลาย นะครับ เริ่มแล้วเด้ครับเริ่มเริ่มแห้งแล้วนะแต่ว่าก็รอไปอีกโดนอยู่ดอกคิดว่านะ นะอีกอีกโดนอยู่ นะ ปลาแบบนี้หากินยากอยู่ครับ ปลาขาวมันเป็นปลาตัวน้อยก็นี่นะฮะตัวประมาณนี้แล้วก็เรียกปลาสูบเนาะเขาเรียกปลาสูบ อันนี้เป็นปลาขาว ได้กิน ดินปลาเนี่ย มันก็ก็ดีดีอย่างครับมันย่อยง่ายครับพี่น้อง สิค่อยๆให้ไฟมัน อ่อนๆบ่ต้องเอาไฟแห้งปานใดครับไฟอ่อนๆนะอ่อนพอดีขนาดอ่อนถึงกลาง เราก็จะได้เนื้อปลาที่แห้งเป็นปลาย่างนั่นเองครับให้มันเป็น ลักษณะปลาย่างนะฮะลักษณะปลาย่างผมจะได้เอาเนื้อของเขามาตำตำละเอียดไว้นะฮะแล้วไว้เป็นในพริกป่นปลาป่นนะเป็นปลาป่น โอเคครับ เป็นนี่นะครับขอบคุณครับ